สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ กับรายการ EGians’ Review ซึ่งวันนี้เราก็เป็น อี พี ที่สองแล้วค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่กับชาชาเอกอิ๊งปีสี่ค่ะ แล้วก็
ออนเอกอิ๊งปีสี่ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักวิชาทางด้านทักษะภาษากันไปแล้วเนี่ย วันนี้พวกเราก็จะมารีวิวอีกสายวิชาหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ซึ่งก็คือวิชาภาษาศาสตร์ค่ะ โดยพวกเราเนี่ยก็ได้เลือกวิชาที่น่าสนใจ แล้วก็วิชาที่พวกเราชื่นชอบมาให้ทุกคนฟังกันค่ะ มาเริ่มกันที่วิชาแรกกันเลยค่ะ
ในส่วนของวิชาแรกนะคะ อี จี สองสี่สี่ English Phonetics and Phonology เนื้อหาที่เรียนเนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับ Phonetics หลักการออกเสียง วิธีการเปล่งเสียง การออกเสียงคำศัพท์ต่างๆ ทั้งในระดับคำและประโยคให้ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้เรายังได้ฝึก transcribe คำศัพท์ แล้วก็ยังได้เรียนเรื่องความหลากหลายของสำเนียงในแต่ละท้องถิ่นด้วยค่ะ
ส่วนกิจกรรมภายในห้องนะคะ ส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะให้ทำ worksheet ได้ฝึกออกเสียงคำศัพท์ แล้วก็ถอดเสียงศัพท์ หรือที่เรียกว่า transcribe แล้วก็ได้มีการนำเสนอผลงานเกี่ยวกับ phonology แล้วก็ phonetics ซึ่งในบาง sec เนี่ยก็ได้มีการเชิญวิทยากรมาบรรยาย แล้วก็ได้มีการ discuss กันในห้องด้วยค่ะ
บรรยากาศการเรียนของวิชานี้ก็เป็นกันเอง อาจารย์ support ให้นักศึกษาถามคำถามเรื่องที่ไม่เข้าใจได้ค่ะ
ต่อไปก็เป็นวิชา อี จี สามสี่สอง หรือ English Morphology and Syntax นะคะ ซึ่งในวิชานี้เนี่ยเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของคำ ประโยคในภาษาอังกฤษ ประเภทของคำ ลักษณะของคำที่หลากหลายที่ใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันค่ะ
สำหรับกิจกรรมของวิชานี้นะคะ ก็จะมีการบ้านเกี่ยวกับบทเรียนที่เรียนกันมา เช่นภาษาอังกฤษของประเทศต่างๆค่ะ
ส่วนบรรยากาศในการเรียนนะคะ ก็ค่อนข้างเป็นกันเองค่ะ แล้วก็ลักษณะการเรียนเนี่ยก็จะเรียนเป็นเลคเชอร์เป็นแบบออนไลน์ค่ะ ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็ใจดีสามารถสงสัยอะไรก็สอบถามได้ค่ะ
วิชาถัดไปนะคะ อี จี สามสี่สี่ World Englishes วิชานี้เนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของภาษาอังกฤษ ทั้ง Old English Middle English และ Modern English และภาษาอังกฤษในรูปแบบต่างๆ เช่น British English American English Thai English รวมไปถึงบริบททางประวัติศาสตร์ สังคม และการเมืองของประเทศนั้นๆด้วยค่ะ ในช่วงท้ายๆเทอมเนี่ยก็ยังได้เรียนเกี่ยวกับโมเดลของภาษาอังกฤษ รวมไปถึงการใช้ภาษาอังกฤษในปัจจุบันด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนกิจกรรมภายในห้องนะคะ อันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับอาจารย์ แล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละ sec นะคะ แต่ว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็จะมุ่งเน้นให้เราได้รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษในรูปแบบต่างๆมากขึ้น อย่างในบาง sec เนี่ยก็มีการร้องเพลงที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆ และในช่วงท้ายๆเทอมเนี่ยก็อาจจะมีการนำเสนอเกี่ยวกับทฤษฎีการใช้ภาษาอังกฤษในประเทศต่างๆ แล้วก็แนวโน้มการใช้ภาษาอังกฤษในอนาคตด้วยค่ะ
สำหรับบรรยากาศการเรียนของวิชานี้นะคะ เนื่องจากเป็นวิชาที่ออกแนวเลคเชอร์ทำให้ไม่ค่อยเคร่งเครียดเวลาเรียน และเพื่อนๆก็ช่วยกันเรียนช่วยกันติวด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิชาที่พวกเราจะได้เรียนกันในปีสี่นะคะ โดยวิชาแรกก็คือ อี จี สามสี่ห้า Intercultural Communication ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราสองคนยังไม่ได้เรียนวิชานี้นะคะ แต่ว่าเราก็ได้ทำการไปสอบถามเพื่อนๆที่ได้เรียนแล้วมาแชร์ให้ทุกๆคนฟังกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าเราเรียนเกี่ยวกับอะไรกันบ้าง ส่วนทางด้านเนื้อหานะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรม บทบาทของวัฒนธรรม การสื่อสารทั้งทางวัจนภาษาและอวัจนภาษา อัตลักษณ์และความหลากหลายของวัฒนธรรม รวมไปถึงบทบาททางเพศในภาษา และก็กลุ่มวัฒนธรรมต่างๆค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมของวิชานี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นทางสังคม เช่น การ stereotype ความรุนแรง อาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังและอคติค่ะ
แล้วต่อไปก็คือวิชา อี จี สี่สี่เจ็ด Contrastive Analysis of English Thai นะคะ ซึ่งวิชาเนี้ยก็เป็นวิชาที่ได้เรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย ตั้งแต่ระดับคำจนถึงระดับประโยคเลยค่ะ แล้วเราก็ยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างของสองวัฒนธรรมเพื่อช่วยให้เราเรียนภาษาได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
สำหรับวิชาสุดท้ายของ EGians’ Review อี พี สอง นะคะ ก็คือวิชา อี จี สี่สี่แปด Discourse Analysis ค่ะ วิชานี้เนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับแนวคิดการวิเคราะห์วาทกรรม หรือที่เรียกว่า Discourse ทั้งด้านการพูดและการเขียน ความสัมพันธ์ระหว่าง Discourse Text และ Context นอกจากนี้ยังได้เรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์บทสนทนาและตัวบทจากสื่อออนไลน์ การประยุกต์ใช้ทฤษฎีเกี่ยวกับ Pragmatics และไวยากรณ์ภาษาอังกฤษค่ะ
อืมฟังดูน่าสนใจมากๆเลยนะคะพี่ออน
ใช่ค่ะพี่ชา วิชาเหล่านี้นะคะ เอกอื่นก็สามารถเรียนได้ค่ะ แต่ว่าบางวิชาต้องผ่านการเรียนวิชาบังคับก่อน เช่นวิชา อี จี สองสี่หนึ่ง ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EGians’ Review อี พี สอง หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย